ก็พบกับพี่โนบิตะนะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ อิทธิพลจากพายุไต้ฝุ่นโนรูนะครับ แปลว่าไม่มีรูใช่ไหมเนี่ย <laughs> โนรูแปลว่าไม่มีรูใช่ใช่นะครับ น่าจะชื่อโนบิตะนะ พี่จะได้หัวเราะดังๆให้ <laughs> โอ้ยดูนะครับ ทางไปบ้านท่าบ่อตอนนี้นะครับ รถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้แล้วนะครับ ปกติแล้วพี่โนบิตะคุงเนี่ยจะใช้เส้นทางนี้กลับมาบ้านนะครับ ก็มาทางบ้านท่าบ่อนะครับ โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย ถ้าฝนไม่ตกลงมาอีกนะครับ ระดับน้ำก็มีแววที่จะลดเร็วอยู่นะครับ แต่นี่พายุมาอีกครับ ไม่รู้ว่าพายุชื่ออะไรด้วยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จริงๆว่าจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปล้าง แต่ว่ามันไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์พี่มันต่ำแล้วมันกลัวเครื่องดับกลางอากาศ <laughs> นะครับ โอ้ย เนี่ยเห็นไหม ถ้าแถววารินชำราบเนี่ยเขาอพยพขึ้นมากันบ้างแล้วนะครับ อุบลราชธานีนี่โดนเต็มๆครับ พี่น้องบอกตรงๆนะครับ อุบลราชธานีเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับ น้ำไหลมาจากเขื่อนราศีสไลยเอ่ยจากทางโคราชอะไรก็มาบรรจบที่น้ำมูลหมดเลยนะครับ อ่าก็พาดูสถานการณ์น้ำท่วมครับ พี่โนบิตะก็ไปรีวิวไม่ได้เลยช่วงนี้ดูสิ ฝนครึ้มมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดอื่นเป็นไงบ้างครับ ก็คอมเมนต์มาบอกพี่โนบิตะด้วยนะครับ คอมเมนต์ไม่ได้เชื่อเลยนะครับ เชื่อพี่โนบิตะเลย มอเตอร์ไซค์พี่ดับแน่นะครับ จริงๆแล้วถ้าไปได้ก็ไปได้นะครับ อันนี้มันไปไม่ได้แล้วนะครับ ดูดิครับ ทุ่งนาได้รับความเสียหายนะครับ ต้นข้าวล้มตายนะครับ ชาวนาเดือดร้อนกันไปหมดเลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยครับ โอ้โห อิทธิพลของพายุโนรูนะครับ เพื่อนๆเอ๋ย ถ้าพายุลูกใหม่มานะครับ น้ำจะเยอะกว่านี้นะครับ โอ้โห เนี่ยครับ เกือบจะเท่าเข่าของพี่โนบิตะแล้วนะครับ เนี่ย อื้อหือ เพื่อนๆเอ๋ย ความเสียหายนะครับ ก็ภัยพิบัตินะครับ มันไม่แน่นอนครับ มันจะเกิดตอนไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ไม่ได้ใช้ Galaxy Buds Pro บันทึกนะครับ ใช้ไมค์จากเครื่องเลยนะครับ โอ้โห ฝนนะครับ ฝนแรงจน น้ำท่วมแล้วครับ ถ้า น้ำมาอีกนะครับ โอกาสที่มันจะท่วมอีกก็เป็นไปได้นะครับ เนี่ยครับ บ้านจัดสรรบ้านจัดสรรตรงนู้นนะครับ น้ำก็อาจจะเข้าไปแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับ พี่โนบิตะก็พาดูกันแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าสถานการณ์น้ำเลวร้ายที่สุดอีกก็คงจะได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ